น้องเจ้าแต้มมากินมะม่วงช่วงสายนะครับ เขาโตโตกว่าพี่เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้นอนด้วยกันแล้วนะครับ เจ้าแต้มกับน้อง นอนคนละรังนะครับ เจ้าแต้มโน่นไปทำรังอยู่ตรงต้นพิกุลโน่นนะครับ ส่วนน้องเจ้าแต้มก็ทำรังอยู่ตรงต้นกำปูข้างบนนี้นะครับ เขาทำรังเองเป็นแล้วนะครับ น้องเจ้าแต้ม น่ารักมากนะ ดูความน่ารักของเขานะครับ